ต่อจากนี้ เราก็จะ มาพูดถึง ธรรมวิภาค เมื่อวานนี้ก็ได้เสนอ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดในเกี่ยวกับเรื่องธรรมมีอุปการะมาก ก็คือสติสัมปชัญญะ สติก็คือความระลึกได้ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว วันนี้ก็จะมาพูดถึง ธรรมเป็นโลกบาล ธรรมเป็นโลกบาลก็คือธรรม รักษาหรือคุ้มครองโลกมีสองประการ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการสร้างความสามัคคีหรือสันติสุขแก่โลก ก็คือการสร้าง สันติภาพในใจคนก่อน แล้วทำอย่างไรจึงจะสร้าง สันติภาพในใจคนได้ พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงวาง การสร้างสันติภาพไว้ในใจคนไว้สองประการคือหิริ และโอตตัปปะ ก็รวม กันเข้าก็เรียกว่าเป็นธรรม โลกบาล คือธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองโลก หรือว่าธรรมเป็นเครื่องรักษา โลกที่ให้ความ สงบสุขมีสันติภาพ มาอธิบายเรื่องหิริและโอตตัปปะ หิริและโอตตัปปะ ทั้งสองนี้เป็นอาการ ของจิตที่มีลักษณะแตกต่างกัน หิริแปลว่าความละอาย โอตตัปปะแปลว่าความเกรงกลัว เรียกสั้นๆได้ว่าความละอาย กับ ความกลัว ความอายนั้นมีหลายอย่าง แต่ความอายที่ท่านจัดเป็นหิริคือ ความอาย ต่อการทำชั่วต่อการทำบาป ละอายต่อการทำชั่วละอายใจ ที่จะทำในสิ่งที่ไม่ควร ซึ่งขัด จากหลักศีลธรรมคุณธรรมและหลักกฎหมายบ้านเมือง ทั้งในที่ลับและในที่แจ้งเปรียบเหมือนบุคคลเห็นอุจจาระ อยู่กลางถนน เกิดความรังเกียจไม่ อยากเข้าไปใกล้ นี่ก็คือความละอาย ส่วนโอตตัปปะนั้น ก็คือความเกรงกลัวต่อ ผลของบาปกรรมที่จะนำมา เกรงกลัวต่อ ผลกรรมที่จะได้รับ เช่นกลัวจะถูกจับ กลัวจะถูกจองจำ กลัวจะตกนรก กลัว จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ดังนี้เป็นต้นแล้วไม่กล้าทำความชั่วแม้เพียงเล็กๆน้อยๆเปรียบเหมือนบุคคลเห็นอสรพิษ ที่นอนขวางทางเกิดความกลัวไม่ กล้าที่จะเข้าไปใกล้แม้จะ ไม่กล้าที่จะเห็น ธรรมทั้งสองอย่างนี้ได้ชื่อว่าเป็นธรรมคุ้มครองโลกหรือธรรมรักษาโลก ให้มีความ เกิดความสันติภาพเกิดความสงบสุขถ้า ทุกคนมีธรรมสองประการนี้อยู่ในประจำใจ ย่อมทำให้โลกเกิดความ สงบสุขสันติสุขมีความสุขตามมา ในสังคมไทยทุกวันนี้ หิริ ช่วยให้คนเกิดความรังเกียจหรือว่าความชังเกลียดชังและละอายที่จะ ทำความชั่วโอตตัปปะ ทำให้คนเกิดความกลัว ไม่กล้าที่จะ ทำผิด ละเว้น ที่ทำความชั่วต่างๆดังนี้บุรุษ มนุษย์ก็จะไม่เบียดเบียน กันและอยู่ร่วมกันอย่าง สันติสุขและมีความสุขต่อไป อีกอย่างหนึ่งธรรม ทั้งสองนี้ท่านกล่าวว่าเป็นธรรม ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ สัตว์ทั่วไปไม่มีการแยกแยะความดีความชั่ว ไม่มีขอบเขตของการประพฤติเช่นการเสพกาม ก็ไม่ได้แบ่งว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก สิ่งที่มนุษย์ทำต่างจากสัตว์ ก็เพราะมนุษย์มีการแยกแยะความผิดถูก ควรหรือไม่ควรถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง และเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มนุษย์รู้จักการแยกแยะดีชั่วคือก็คือหิริและโอตตัปปะ การสร้างหิริ โอตตัปปะในตัวการสร้างหิริ ให้เกิดขึ้นในตัวเองท่านกล่าวไว้ใน อัฏฐสารินีว่า ให้คำนึงถึงตัวเองก่อนเป็นหลัก คือก่อนที่จะทำความชั่วอะไรลงไป ให้คำนึงถึงชาติกำเนิด ตระกูลของตน นึกถึงสถานะของตน นึกถึงการศึกษานึกถึงวัยนึกถึงศาสนานึกถึงศีลธรรม เช่นนึกถึงชาติกำเนิดว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีสติปัญญามากกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์ยังไม่ทำชั่วเช่นนี้ถ้าเราทำ เราก็ได้ชื่อว่าต่ำกว่าสัตว์ หรือคำนึงถึง ชาติตระกูลของตนว่า บรรพบุรุษของเรา สอนให้เป็นคนดีมาตลอด ถ้าเราไปทำความชั่วก็จะเป็นการทรยศต่อ วงตระกูลของเรา หรือคำนึงถึงสถานะของตนว่าเรา เป็นพระสงฆ์ เป็น สามเณรเป็นครูเป็นหมอ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกหรือเป็นข้าราชการทั่วไปที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม ไม่ควรที่จะทำชั่วเช่นนี้ ซึ่งเป็นการทำลายเกียรติยศและชื่อเสียงของตนและวงตระกูลและประเทศชาติบ้านเมือง ไปด้วยดังนี้เป็นต้น การสร้างโอตตัปปะไว้ในตัว ท่านให้คำนึงถึงโทษที่จะเกิดการกระทำนั้นๆเป็นหลักเช่น คำนึง ถึงว่าสิ่งที่ทำ นั้นจะเป็นตาบาปติดตัวเราไปตลอดชั่วชีวิต คือนึกถึงทีไรก็เป็นเหตุให้ตำหนิตัวเองได้เสมอ ให้ นึกถึงการที่จะถูกคนอื่น ตำหนิติเตียนติฉินนินทาเช่นเราไปทำสิ่งนี้ไป เราทำสิ่งนี้ไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหาย ลูกหลานจะคอยตำตำ ตำหนิติเตียน คนที่รักก็จะตีตัวห่าง ให้คำนึงถึงกฎหมายหรือโทษที่จะได้รับในโลกหน้า ว่าคนเกิด ว่าเกิดเป็นสัตว์ นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่เสวยทุกขเวทนาเพราะการ เสวย กรรมที่ทำชั่วดังนี้เป็นต้น การคำนึงถึงแบบนี้จะช่วยให้เรามีสติยับยั้ง ตนเองไม่ให้ทำความชั่วทำแต่ความดี เป็นแรงส่งให้เรามีกำลังใจในการทำความดี วันนี้ ก็ขอ พูดถึงเรื่อง ธรรมคุ้มครองโลกก็คือธรรมโลกบาลไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญในธรรม เป็นนิจเทอญ